นี่
มีแต่ตัวใหญ่
มาเบิ่งหน้าน้าเฟิร์นจ้าหน้า ใช่ไหมน้าเฟิร์นใช่ไหม หน้าของน้าเฟิร์นมีสระพร้อม มีปลา
ตอนแรกที่แรกว่าสิถมมาซื้อแต่กี้มันว่าเป็นจังซี่ได้แม่หมองนี้ก็เป็นเสียงนะเป็นต้นบักคันมาแต่
ปลานิลใช่ไหม ปลานิล นาของ คนนี้
บ่
นาของคนนี้นาของน้าเฟิร์น
อันนี้เพิ่นโจกขึ้นมาให้เด้เนี่ย โจกให้ทอกัน เออตะกี้มันเป็นจังซี่เป็น
เชลิน
พาซิรีไม่งมหอย
พาเชลินไปงมหอย
งมหอยไหม เออ
พระอาทิตย์ตกยามแลงจ้า เพิ่นพามาเบิ่งหน้า ย่างเล่นเลาะเบิ่งหน้า มาเบิ่งผักเชลินอยู่เบิ่งกับน้าเฟิร์นกับอีวอ เชลิน เชลินมาชมสวน ผักสะอ่อนผักเพิ่นจ้ะ เพิ่นปลูกผักจ้ะ
สอนพักดูนะ
ผักงามงาม
ปักไง
ยาฉันก็อยู่เด็กเก่ง ผักงามแท้จ้ะ กะล่ำกะล่ำกะล่ำ ผักสวยมากค่ะ สะอ่อนผักเพิ่น เนี่ย
อันนี้ตัดขายได้
บรอกโคลี
จักน้อยอีกจักน้อย
ซื้อไปพัก
บรอกโคลี
ตัดซื้อได้นี่ซื้อได้แม่นี่บ่ได้เงินมา ขายจะได้จ้า อันนี้
โอ้ผักเบิดเลยจ้ะ อันนี้ต้นหอม ผักชี กำลำ โอ้ มาหุ่งใหญ่แท้จ้ะเบิ่ง โอ้ยสะอ่อนผักเพิ่น นะ แม่นเบิด มีมาสลีพร้อม
นี่ให้คักนี่
ดอกผักกาดดอกบากใหญ่
อู้สดๆปลอดสาร
เบิ่งอี แม่สะอ่อนผัก <laughs> ปาด
บ่มีเสียง
สวยๆเลย
มันทันได้เต็มซื่อๆเด้เนี่ยมันทันใหญ่เนาะ
ปาด เด็ดเลยบัดนี้ค่ะ
เด็ดเลยเอาบ้านเด็ดเลยเที่ยวพเด็ดเด็ดเลยแม่
บก เดี๋ยวเดี๋ยว
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเด็ดเด็ดให้เขาเห็น
เอาใบมันน้ำ
เอาเดี๋ยวจะว่าเอาใบออก
ฮะ
เอา เอาแต่ไตออกก่อน
บอก
มันสิดกออกได้วะ
โอ้
เบิ่งเพิ่นเด็ดจ้ะ
ไม่เอามีดมาสิ
มามีดมาว่ะ
ถอนโป้งนะครับเนี่ยมันกรอบ
เอาว่าอยู่นี่
เด็ดเลยวะ
มันกรอบ ถอนเลยบ่เดี๋ยวนี้
ถอนเลยเนาะ
โอ้
เอ้าเขาจะใบไม่ได้อย่างไรบ่เสียดาย โอ้มา
โอ้ โอ้ ถอนให้ทั้งหัวเลย
พูดนะไป
นี่
จักบาทล่ะ
เอาไป จับเอา <laughs> จับนี่นี่จับนี่มันสิใบมันหลุด